เขาจำเป็นที่เขามีรายจ่ายทุกเดือน อย่างว่างวดรถพวกนี้ เขาจะไม่พัก แต่เขาจะเวแต่จะไม่เหนื่อยก็ตอนรับตังค์ ใช่ไหมคุณบังออน เหมือนอะไรไม่พี่ ข้าวนาปรังที่พี่ลงไปน่ะ มันเป็นสีชมพูทั้งภูเขาเลยอ่ะ <laughs> พี่ไม่ได้ไปมัน เดือนนี้ก็เป็นเดือน มีเทศกาล ของ งานประจำจังหวัด มีอยู่ไม่นานราคาลงพรวดพราด เห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งนะลงมาถึงไอ้นี่บาน ดอกนางพญาเสือโคร่งบาน คุณจันทิมาสวัสดีคุณ กินเช้าเช้านะก็ คุณตีสวัสดีทุกท่านรอบห้องนะคะ เห็นแต่ไอในเพจของ ครบเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็ขอ จบไลฟ์ก็เหมือนเดิมโอ้ก็ไหนว่า ตัดรอบแล้ว เหนื่อยก็จริงนะทำสวนยางแต่เราก็ รายได้เรา ซากุระเมืองไทยอ่ะ ที่ภูลมโล แต่เขาจะเนาะ ใช่ตรุษจีนเดือนนี้นี่เดือนกุมภา ถ้าแดดไม่เปรี้ยงอ่ะจะไปอยู่ ที่นี่ไม่ตกค่ะแต่เมื่อเช้านี้ครึ้มมาแล้วก็ลงเม็ด200ต้น มัน หน้านี้ไม่พูดเนาะที่ว่าลงคลิปยาวแล้วได้คลิปเรียวอ่ะ เห็นอยู่หลายคน อย่างน้องหมูก็เห็นแล้วเมื่อเช้า ยังตีค่ะ แต่ ก็สวัสดีตอนเช้าอีกเช่นเคยนะคะ ก็ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ที่หมู่บ้านน่ะเขา มีเขามาเปิดลานรับซื้อประจำอยู่ เพราะว่าเรา ของเมืองเลยอ่ะ ก็ถ่าย นั่นมานะสวยๆ มัน ถ่าย นาที1 นาที4 โมง กลับมาอีกที6 โมง จอมภูเขานู่น เราต้องเดินขึ้นไปอีก จอด รถเครื่องไว้ข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นไป แต่ตอนนี้ก็บานเต็มที่แล้วเขาลงมาตั้งแต่ตอนที่เริ่มบานต้องอาศัยคนอื่นเขา เขาไม่อยู่ก็ไปไหนไม่ได้ เห็นน้องหมูทำกับข้าวอะไรนะเมื่อวานเห็นในคลิปอ่ะโอ้น่าทานมาก บางทีนะมัน ช่วงนี้มันร่วงใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็ตรงยอดมันก็เริ่มแล้วเริ่มจะแตกใบอ่อนแล้ว ที่สวนแต่ใบล่างๆมันน่ะที่อยู่ ต่ำลงมาน่ะ ก็ยังร่วงไม่หมด ก็ยังมีอยู่ แต่หยุดไปแล้วแหละ เพราะเมื่อคืนนี้อากาศมันอ้าวขึ้นมา แต่ว่า มัน เราไปมอไซค์มันเอามาลำบากจะเที่ยวงาน2 วันแล้วยังไม่ได้ไปเลย วันนี้ก็น่าไปอยู่อากาศมันครึ้มๆไม่ตัดรอบ ช่วงตัดรอบ แต่ใบล่างๆมันน่ะที่อยู่ ต่ำลงมาน่ะ ก็ยังร่วงไม่หมด ก็ยังมีอยู่ จะลงหรือเปล่า ว่าทุกปีถ้าตรุษจีนนะเห็นราคามันจะลดอ่ะ แต่ไม่รู้ มันก็ตกนิดเดียว ไม่ตก เยอะหรอก แต่ถ้าหน้าฝนน่ะ ถ้าลงเม็ดมาแล้ว เพิ่งจะ ตอนแรกก็ว่าจะไปเมื่อวาน ก็ไม่ได้ไป ครบเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็ขอ จบไลฟ์อะไรเข้าตา ก็เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ ถึงว่า ลงไปกี่รอบกี่รอบก็ขึ้นเรียว ดูยังเหมือนเดิมอยู่นะคุณตี ที่เขาขึ้นให้อ่ะ หรือว่า แต่ใบล่างๆมันอ่ะที่อยู่ต่ำลงมาน่ะ ก็ยังร่วงไม่หมด ก็ยังมีอยู่ นี้แสงอาทิตย์เริ่มจะมาแล้ว แต่มันก็นิ่งไม่มีลม ถ้าเราไม่ได้ไลฟ์นี่เราทำอะไรได้เยอะหลายอย่างนะ ขนาดเราไลฟ์แค่ไม่ถึงชั่วโมงแต่ก่อนเราไลฟ์ กรีดกลางวันเหรอคะ จะลงหรือเปล่า ว่าทุกปีถ้าตรุษจีนนะเห็นราคามันจะลดอ่ะ แต่ไม่รู้ ลดขึ้นไปไม่ได้ ไม่กล้าขี่ขึ้นไป กลัว ล้ม เพราะมันเป็นทางตามันเริ่มบานแต่บานยังไม่หมด แต่ตอนนี้ ต้นกุมภานี้จะบานเต็มที่ ก็สวัสดีตอนเช้าอีกเช่นเคยนะคะ ก็ส่งลูกเรียน ไปแยกตรงบ้านกกสะทอน แต่ มันจะอยู่เขตของพิษณุโลกเขตรอยต่ออำเภอ ว่าตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้ว ไม่ที่นี่ ขอบคุณมากค่ะที่ แนะนำ ดูก่อนเขาจำเป็นที่เขามีรายจ่ายทุกเดือน อย่างว่างวดรถพวกนี้ เขาจะไม่พัก แต่เขาจะเว ก็ดีแล้วล่ะที่ไม่มีลมถ้ามีลมมานะเก็บใบยางออกจากถ้วย ถ้าเขาเริ่มน้อยลงเยอะก็จะยุบช่วงปลายเดือน เจอแดดแล้ว มันก็ ไอ มันก็แห้งแล้วหน้ายาไอ ที่ตรงน้ำยางไหลอ่ะ หรือว่าเราไม่สะดวกไป ไม่ใช่ไม่สะดวกหรอกไม่มีคนพาไปเพราะเราขับรถไม่เป็น <laughs> เลยนะคะไม่ต้องส่องข้างนอกก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คนบางไม่ไกลแต่ทีนี้ มันสวนยางเราอยู่นู่นอยู่